สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาพูดบอกเคล็ดลับการใส่ปุ๋ยข้าวมะลิ 105 นะครับ ข้าวกข15กข6กข12 นะครับ หรือข้าวทุกสายพันธุ์ที่ขึ้นว่าข้าวไวแสงนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าข้าวไวแสงกันนะครับ ว่าเราใส่ปุ๋ยยังไง ฉีดยายังไง มีการดูแลรักษายังไงสำหรับคนที่ปลูกข้าวไวแสงนะครับ คลิปนี้จะสำหรับคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับข้าวไวแสงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสาระกันเลย ข้าวไวแสง คือข้าวที่ถ้าไม่ถึงเวลาไม่ถึงแสงของพันธุ์นั้น ข้าวก็จะไม่ออกรวงนะครับ ข้าวก็จะไม่สามารถออกรวงได้เลย ถ้าข้าวยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะออกรวงนะครับ มันไม่ได้เหมือนข้าวมีอายุ ข้าวมีวันนะครับ แต่มันเป็นข้าวไวแสง ข้าวที่ต้องถึงฤดูเขาเท่านั้นถึงจะออก หรือพูดในภาษาบ้านๆก็คือ ข้าวทำได้แค่ปีละครั้งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเลยนะครับ เราพูดถึงข้าวตัวนี้แล้วปุ๊บท่านก็จะถามว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรในรอบแรก ท่านดูภาพซ้ายมือที่ผมขึ้นให้ ข้าวทุกสายพันธุ์ที่ขึ้นว่าไวแสง ถ้ามีลักษณะต้นแจ้แคะแกนเหลืองไม่โตเหมือนภาพที่ผมขึ้นให้นี้ คือข้าวที่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมแนะนำให้ใส่ในรอบแรกนะครับ เป็นไวแสงทุกชนิดนะครับ ก็คือยูเรียหรือ 46 00 1 ลูก ผสมกับ 15 5 20 2 ลูกนะครับ ผสมรวมกันเป็น 3 นะครับ แบ่งหว่านนะครับ ไร่ละ 10 โลนะครับ ในรอบแรกแต่ข้าวต้องแจ้แกนแคะเหมือน 2 รูปนี้นะครับ ส่วนถ้าดินเราดี ดินเราพักดินมานาน ดินดี ดินสวย ดินไม่มีปัญหาอะไรเลย ทั้งด้านการเป็นกรด ด้านการลอกหน้าดิน ด้านการที่เราใส่ขี้หมูหรือใส่มูลสัตว์ใส่ขี้งัวมาเยอะ ใส่ขี้ควายเยอะ ข้าวจะออกมาเหมือน 2 รูปนี้ ถ้าข้าวงามแบบ 2 รูปนี้ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องฉีดยา นะครับแล้วถ้าหญ้าไม่มีเหมือน2รูปหรือว่า 3-4 รูปที่ผมขึ้นให้นี้ก็ไม่ต้องฉีดยา นะครับถ้าข้าวได้ดังรูปที่ผมขึ้นนี้แล้ว คุณข้ามการฉีดยาไปได้เลยครับยาไม่ต้องฉีดแม้แต่ตัวเดียว ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่แม้แต่ตัวเดียวจนกว่าข้าวท่านจะเหมือนรูป แจ้แกนแคะเหลืองไม่โตถึงเริ่มใส่ปุ๋ยครั้งที่1นะครับปุ๋ยครั้งที่1เราก็จะใส่เพียงแค่ไร่ละ5โล ไม่เกิน10โลต่อไร่ดีดไปได้เลยครับไม่เกิน10โลต่อไร่ แล้วถ้าเราใส่ไปแล้ว ข้าวไม่งาม ข้าวแจ้ข้าวแกน ก็รอครับ รออะไรรอให้ได้15วันหลังจากเราใส่รอบที่1เห็นไหมครับ คุณจะใส่ปุ๋ย ยังไงก็ได้ คุณจะใส่กี่สิบครั้ง20ครั้ง30ครั้ง ก็ได้แต่ปุ๋ยที่คุณควรจะใส่ ตามจำนวนไร่เท่านั้น คุณปลูก10ไร่คุณก็ใส่แค่8ลูก9ลูก แค่นั้น และ คุณใส่ยังไงก็ได้ ให้มันใส่ได้แค่รอบละ5โล10โล นะครับ ใส่ยังไงก็ได้ไม่ให้ข้าวมันงามเฟื้อเหมือนรูป 3-4 รูปเนี่ย คุณจะใส่ยังไงก็ได้ไม่ให้มันเฟื้อใส่ยังไงก็ได้ให้มันแจ้แกน เพราะมันเป็นข้าวไวแสงมันเป็นข้าวที่ไม่ถึงเดือนตุลาไม่ถึงเดือนพฤศจิกามันก็ไม่มีวันออกรวงหรอกครับ ให้ท่านประเคนปุ๋ยเฟื้อใบงามสวยใหญ่ต้นสูงท่วมหัวท่วมหางหรือว่าต้นจะล้มจะนอน จ้างให้มันก็ไม่ออกรวงหรอกครับ ถ้าไม่ถึงเดือนของพันธุ์ข้าวนั้นๆที่พวกท่านปลูก หรือพูดง่ายๆว่าข้าวปีละครั้งหรือข้าวไวแสง พิมพ์ search ใน Google ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกข6กข15กข12ข้าวเหนียวข้าวอะไรก็ได้ที่มันเขียนว่าไวต่อแสงมะลิ105หอมมะลิ พวกอันนี้ใส่ปุ๋ยไปไม่มีค่า ฉีดยาแมลงไปไม่มีค่า เพราะระยะเวลามันนานครับ ผมถึงได้ย้ำเสมอว่าคุณจะรีบใส่ปุ๋ยไปไหนเมื่อเห็นฝน คุณจะรีบ ฉีดยาไปทำไมในเมื่อเวลาการเจริญเติบโตของเขายังเหลืออีกต้อง 4-5 เดือน รีบไปไหนครับ คุณจะรีบเอาอะไรถ้าคุณอยากจะใส่ปุ๋ยคุณอยากจะดูแลใส่ปุ๋ยฉีดยาเหมือนพวกผม นั่นมันข้าวปังครับ ข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยว ข้าวที่ไม่ได้สนว่าปีหนึ่งคุณจะปลูกกี่สิบครั้ง ข้าวไม่ได้สนว่า คุณจะดูแล ดีหรือไม่ดี นะครับ ปุ๋ยยาคุณจะใส่น้อยใส่มากอันนั้นเกี่ยวกับผลผลิตแน่นอนนะครับนั่นคือข้าวไม่ไวต่อแสงนะครับจำคำพูดผมไว้นาปังคือข้าวไม่ไวต่อแสงซึ่ง มันไม่สนฤดูปลูกได้ทุกฤดูขอแค่คุณมีน้ำ น้ำ มีความจำเป็น ต่อข้าวปังเพราะว่าข้าวปังต้องใช้น้ำในการใส่ปุ๋ยในการใส่ยาในการทำให้ข้าวโตและออกรวงตามระยะเวลาที่มันกำหนดข้าว100วัน100วันก็ต้องออกรวง120วันก็ต้อง120วันออกรวงแต่ข้าวไวแสง ถ้า160วัน200วันมันไม่ถึงเดือนตุลาไม่ถึงเดือนพฤศจิกามันก็ไม่ออกหรอกครับ นะครับผมฝากไว้ให้พวกท่านพิจารณาให้ดี ผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่า ถ้าข้าวใบไม่โค้งงวยแบบเนี้ย นะครับ ท่านค่อยใส่ปุ๋ยแต่ใส่แค่5โล10โล แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าถ้าใส่แล้วข้าวไม่งามครับ ใส่แล้วข้าวยังแจ้แกนอยู่เลยครับปล่อยมันครับ ยิ่งแจ้ยิ่งแกน ก็ปล่อยมัน แต่เราใส่แล้ว นะครับข้าวสะสมเข้าต้นแล้วแต่มันงามพอดีมันงามไม่เวอร์ เมื่อมันงามไม่เวอร์ แมลงก็ไม่มากิน ข้าวก็มีเวลาสะสมอาหารมีเวลาฟื้นตัวเต็มที่ ไม่ใช่คุณจะใส่ให้มันโค้งงวยใบงวยงามจนเขียวชอุ่มเสร็จแล้วสิงหาใครก็ไม่รู้ไปตัดใบ นะครับใครก็ไม่รู้ ฉีดยาฆ่าหญ้ามาตั้งแต่แรกฝนตกใส่ปุ๋ยฉีดยาแมลงดูแลอย่างดีสิงหาตัดใบ ไม่ไร้สาระครับ คุณยังไม่รู้จักข้าวไวแสงเลยนะครับคุณยังไม่รู้จัก ข้าวที่มันไม่ได้สนอายุ แต่มันสนอยู่ที่แสงกับเดือน นะครับฉะนั้น ถ้าข้าวไม่แจ้ ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย นะครับ ข้าวไม่เป็นแมลง ก็ไม่ต้องใส่ยา วิธีเช็ค ข้าวไวแสงทุกพันธุ์นะครับว่าแมลงมาหรือยัง ท่านถือไม้ไปอันหนึ่งเดินไปหลังบ้านท่านหรือเดินไปแปลงนาพวกท่าน เอาไม้ไปลูบในนา ลูบริมริมลูบตรงงามๆใบเฟื้อๆดู ถ้าลูบแล้วมีผีเสื้อมีแมลงบิน นั่นแหละครับท่านต้องเตรียมตัวซื้อยามาฉีดแล้วครับ และยาพวกนี้ก็คือหนอนกอนะครับ กับพวกลูเฟนคุมไข่นะครับแค่นี้เอง วิธีจัดการง่ายๆ นะครับ เนี่ย ข้าวแจ้แกนก็ใส่สิครับไร่ละ5 โลใส่ไปพรมๆเผาๆถึงมันจะไม่เขียวไม่งาม ก็เพราะว่า เราได้ใส่แล้วนะครับแต่คุณจะใส่ยังไงก็ได้ ไม่ให้มันเกินกำหนดไร่เกินกำหนดลา อย่างเช่น10ไร่ท่านจะใส่ปุ๋ย6ลูกท่านจะแบ่งใส่ยังไงก็ได้6ลูกเนี่ยใส่ให้ข้าวท่านเนี่ยไม่งามไม่เฟื้อ นะครับ ฉีดยาแมลงยังไงก็ได้ท่านต้องเดินไปดูแมลงก่อน ข้าวไวแสงทุกพันธุ์ไม่สามารถระบุได้ว่าจะใส่ปุ๋ยตอนไหนใส่ยาตอนไหน แต่ผมระบุให้พวกท่านได้คือ ใบข้าวต้องแจ้แกนแคะเหลือง ถึงใส่ปุ๋ยครับ คุณจะใส่กี่รอบกี่ครั้งก็ได้เมื่อข้าวแจ้แคะแกนไม่โตนี่แหละครับคือหลักสูตรการทำข้าวไวแสงให้ได้ผลผลิตเยอะ ไม่ใช่ว่าถึงเดือนนู้นกูต้องใส่เดือนนี้กูต้องใส่ไม่ใช่เลยครับ เรื่องต่อไปแมลงเนี่ย ท่านสังเกตจากใบข้าวก่อนเลยถ้าใบข้าวใหญ่เหมือนนิ้วโป้งอย่างเงี้ย ไข่มันมาวางได้ไหมครับได้ ใบมันงอไข่มันมาวางใต้ใบหลบซ่อนพวก นกกระยางพวก ศัตรูต่างๆของมันเนี่ยได้ไหมได้เห็นไหมครับมันก็ถึงได้มาไงท่านก็ต้องดูพิจารณาถือไม้ไปเขี่ยดู ไม่ใช่มานั่งเดินริมหัวคะนาแล้วก็ พูดว่าอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่เข้าใจพวกคุณนะครับทำข้าวมาก็ทำกันมาเยอะแต่ยังไม่รู้จักคำว่าไวแสงคือข้าวอะไร ไวแสงก็คือข้าวที่ขึ้นตรงกับแสงข้าวที่ปลูกได้แค่ปีละครั้งข้าวที่ไม่มีอายุเก็บเกี่ยว ยกเว้นมันจะ ตรงกับเดือนตุลาหรือพฤศจิกา ถึงจะได้เก็บเกี่ยวครับ คุณเข้าใจนะครับ นี่คือช่องวัยรุ่นหัดทำนา ที่ ให้ความรู้คุณแบบจริงใจนะครับแล้วก็เจาะลึกเข้าไปขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ยผมก็บอกแล้วนะครับ 4600 1 ลูกผสมกับ 15 5 20 2 ลูกนะครับผสมรวมกันเนี่ย10 ไร่คุณใส่แค่นี้ นะครับใส่ตอนมันแจ้แกนเหลืองแคะแกนนะครับไม่เหลืองไม่แจ้ไม่แคะแกนงามฟุ้งสวยงามเขียวปีใบงอ ถ้าข้าวคุณเขียวสวยใบแบบนั้นคุณไม่ต้องซื้อปุ๋ยพวกนี้มาใส่เลยนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจปุ๋ยพวกนี้เลยจนกว่ามันจะเป็นแจ้แกนเหมือนที่ผมบอก นะครับ ถ้าเขียวงามมีหน้าที่ดูแค่แมลง นะครับ ตอนนี้ ข้าวมันเจอแล้ง ถึงมันโดนฝน คุณก็ดูก่อนดิ รอให้ฝนมันผ่านไปแล้วดูข้าวว่ามันงามมันเฟื้อไหมถ้าไม่งามไม่เฟื้อ นะครับคุณก็ค่อยใส่ปุ๋ยแต่ถ้ามันงามเฟื้อคุณก็ดูแมลงดูหญ้าดูแค่นี้เองนะครับข้าวไวแสง แล้วมาดูกันว่าผลผลิตมันจะได้ขนาดไหนต้นทุนคุณจะลดไปขนาดไหน ผมจะบอกเลยนะครับ ข้าวไวแสง ถ้าคุณทำเป็น ไร่ละตัน มันแทบไม่ได้ลงทุนเลยครับ แค่คุณต้องสังเกตมันให้เป็น นะครับว่าระยะไหนควรทำอะไรตอนนี้ควรทำอะไร ไม่ใช่ใส่ตะบี้ตะบันงามจนมันเฟื้อจนมันงอสุดท้ายงามจนท่วมหัว งามจน2คนต่อ3คนต่อนะครับ ข้าวสูงท่วมมือยื่นหัวหว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายก็หว่านไม่ได้ฉีดฮอร์โมนก็ฉีดไม่ได้นะครับจะฉีดข้าวสูงท่วมหัวฉีดยังไง ข้าวล้มฉีดยังไงก็คุณทำให้มันสูงคุณทำให้มันโตเอง แล้วสุดท้ายผลผลิตมันได้อย่างที่คุณคิดไหม ก็ไม่ได้ ก็เพราะพวกคุณทำตัวของพวกคุณเอง นะครับผมก็บอกแค่แนวทางให้เพราะผมไม่มีคลิปให้ดูหรอกครับแต่ผมอธิบายได้ แต่เมื่อผมไปถึงเวลาที่ผมทำคลิปพวกคุณก็ไม่ดูหรอกครับ เพราะพวกคุณมองว่า มันทำได้มันไร้สาระมัน เราก็ทำได้ หรือ คุณมองว่าผมก็แค่เด็ก ผมใช้ปุ๋ยไม่เป็น ใช้ปุ๋ยมั่วบอกมั่ว ก็แล้วแต่จะคิดนะครับ ผมก็พูดตามประสบการณ์ที่ผมทำมาที่ผมวิเคราะห์มาจากสายตา จากการเดินดูจากการสำรวจมาไม่รู้จะกี่ปีเนี่ย แล้วเสร็จแล้วผมก็มาถ่ายทอด ก็ให้สำหรับคนที่รับฟังนะครับคนที่ไม่รับฟังผมก็ ปล่อยพวกท่านไปผมจะไปสนใจทำไมผมทำเพราะผมมีความสุข ผมให้แล้วผมดีใจที่พวกท่านได้ผลผลิตเยอะ ได้สิ่งที่พวกท่านไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ผมดีใจนะครับโดยเฉพาะ การฉีดยาฆ่าหญ้าในข้าวปี ทำไมคุณต้องรอดินชื้นทำไมคุณต้องรอดินเปียก ดินแห้งๆ ถ้าหญ้ามันมีก็ฉีดได้ นะครับไม่มีค่าอะไร สุดท้ายแล้ว เราต้องการแค่ให้หญ้ามันอาน และเดี๋ยวหญ้ามันก็หมดอายุไปเองครับเมื่อมันถึงเวลาของมันแต่พวกท่านดัน อยากจะให้มันตายฉะนั้นข้าวก็ตายไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้ให้คิด สำหรับข้าวไวแสงคืออะไร ข้าวไวแสงใส่ปุ๋ยรอบที่1ยังไงใส่ยายังไงผมตอบให้ท่านไม่ได้หรอกครับ เพราะมันคือข้าวไวแสง คือข้าวที่ถ้าต้นไม่แจ้ไม่แกนไม่เหลืองก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย แมลงไม่ลงก็ไม่ต้องฉีดยาแค่นี้เองครับ คิดง่ายๆทำง่ายๆ แล้วผลผลิตก็จะมาเอง ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนมาถึงตอนนี้แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้คลิปดีๆที่จะให้ต่อไปนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ